ความตั้งใจที่จะให้สิ่งดีๆกับผู้เช่า และพยายามที่จะ เปลี่ยนรูปลักษณ์ของพวกเราเอง ผมก็มีความยินดีมากนะครับ ที่ได้เห็นสำนักงานบริการที่นี่มีอุปกรณ์ทันสมัย แล้วก็คงจะให้บริการกับประชาชนได้ทั่วถึง โดยเฉพาะใน area เนี่ยเป็น area มีธุรกิจ ซึ่งมีความเจริญเติบโต
สวัสดีครับ ข่าวสังคมธุรกิจสื่อสารพบกับผม Pattana Pissorah ครับ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 บริษัท ทีโอที จำกัดมหาชน ได้เปิดศูนย์บริการลูกค้าขึ้นใหม่ที่ถนนสุขุมวิท ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอที สาขาสุขุมวิท ตั้งอยู่บริเวณซอยสุขุมวิท 29 ถนนสุขุมวิท ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอที แห่งนี้ เปิดขึ้นเพื่อให้บริการลูกค้าของ ทีโอที ในพื้นที่ และประชาชนทั่วไป เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปใช้บริการที่สำนักงานหลักที่เพลินจิต โดยบริการรับใบคำขอติดตั้งเลขหมายโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต และใบแจ้งหนี้ของ ทีโอที รับชำระค่าน้ำประปา และค่าไฟฟ้า เวลา 10 นาฬิกา นายประยุทธ์บุญญาสิริ ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ 1.1 เป็นประธานจุดธูปเทียน ในพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพื่อเป็นสิริมงคล ในโอกาสเปิดศูนย์บริการใหม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
เกกาเมจรูเปกิริสิขลตเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจกาเมตรุวะนคหเน เคหวทุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวะ
ลาวินาสันตุอายุวัฏโกธรรมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโก
<laughs>
เวลา 11 นาฬิกา มีขบวนพาเหรดประชาสัมพันธ์เปิดศูนย์บริการ เพื่อให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว และใกล้เคียงได้รับทราบ
ผู้บริหารนะครับตั้งแต่ท่านผู้ช่วยแล้วก็ทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายปน 1.1 ฝ่าย 1.2 นายประยุทธ์กับทางฝ่ายสมบัตินะครับได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นประธาน เปิดแผ่นป้ายนะครับผมขออนุญาตเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงในส่วนของศูนย์บริการลูกค้าสุขุมวิทนะครับก็มีที่มาที่ไปหลายที่นะครับเริ่มตั้งแต่การจัดตั้งก่อสร้างมาเลยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่จะขยายการให้บริการลูกค้ามาในย่านแอเรียนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีกำลังความต้องการซื้อสูงมากนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ทางบปน 121เนี่ยคาดหวังว่าจะเป็นแหล่งที่จะรับเงินรายได้แล้วก็ขายลูกค้าในพื้นที่ ซึ่งในสุขุมวิทมีการขยายตัวค่อนข้างมากนะครับจึงเจอจุดที่จะให้บริการกับลูกค้าเอาเป็นมาก็คือมีการ รองรับสำหรับการเปิดพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าในเพลินจิตเองอาจจะต้องมีการขยายพื้นที่ออกมานะครับในสุขุมวิทนี่ก็จะเป็นจุดที่จะ ขยายรองรับเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็มีการดำเนินการก่อสร้างมาโดยใช้งบประมาณพอสมควรนะครับตั้งแต่ปี 56-57 นะครับก็มีการก่อสร้างแล้วก็เปิดเป็นแบบไม่เป็นทางการมาตั้งแต่เดือนกันยานะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับก็ถือโอกาสเป็นการโอเพนนิ่งนะครับแล้วก็เปิดเป็นทางการเพื่อเป็น ในส่วนของ ทีโอที นะครับจะได้เกิดประโยชน์นะครับในส่วนนี้ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรมากนะครับก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพื่อนๆจากหลายๆที่นะครับหลายๆส่วนงานที่ทำให้เกิดความสำเร็จในตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วตรงนี้ก็มีการแนะนำลูกค้าหลากหลายนะครับการมาใช้บริการวันนี้ก็มีของชำร่วยด้วยนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ได้แนะนำกันนะครับมีการว่าถ้ามาชำระก็มีของชำร่วยด้วยนะครับ ในโอกาสนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญฝ่ายสมบัตินะครับ ขึ้นมา เปิดแพรคลุมป้ายนะครับพิธีเปิดตรงนี้ก่อนครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ครับในลำดับต่อไปนะครับเพื่อให้พิธีเปิดสมบูรณ์
เวลา 11:30 น.มีพิธีเปิดศูนย์บริการ ทีโอที สาขาสุขุมวิทอย่างเป็นทางการ โดยมีนายเดชพรด่านพิทักษ์กุล รักษาการช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สำนักขายและบริการนครหลวงที่ 1 นายประยุทธ์บุญยศริ ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ 1.1 นายสมบัติสุนทรบัณฑิต ผู้จัดการฝ่ายขายและบริการลูกค้านครหลวงที่ 1.2 ร่วมเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดศูนย์บริการในครั้งนี้
โดนค้างชำระตัดตรงนี้เลยนะ โดนไป3 เดือน
หลังจากพิธีเปิดศูนย์บริการ นายเดชพรด่านพิทักษ์กุล พร้อมคณะผู้บริหารของ ทีโอที ได้ตรวจเยี่ยมสำนักงานศูนย์บริการ และชำระค่าบริการของ ทีโอที เพื่อทดสอบระบบการให้บริการ
นะครับ วันนี้ผมมีความยินดีมากที่ได้มาร่วม แสดงความยินดีในการเปิดศูนย์บริการ ที่สุขุมวิท ซึ่งศูนย์นี้เดิมเนี่ยมีมาแล้วแต่มีการปรับปรุง ให้มีความทันสมัย ซึ่งทาง ทีโอที เราเองเนี่ยก็จะพยายามพัฒนาในเรื่องของการให้บริการ กับผู้เช่านะครับ เรามีความตั้งใจที่จะให้สิ่งดีๆกับผู้เช่า และพยายามที่จะ เปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวของพวกเราเอง ทีโอที ให้เป็นทันสมัยนะครับ หลายคนคิดว่าเรายังเป็นรัฐวิสาหกิจ ถึงแม้เราเป็นรัฐวิสาหกิจ แต่เราก็พยายามที่จะ แข่งขันกับ เอกชนซึ่งมีทุนเนี่ยสูงกว่าเรา ทั้งนี้ผมก็มีความยินดีมากนะครับ ที่ได้เห็นสำนักงานบริการที่นี่มีอุปกรณ์ทันสมัย แล้วก็คงจะให้บริการ กับประชาชนได้ทั่วถึง โดยเฉพาะในแอเรียเนี่ยเป็นแอเรียซึ่ง จะมีตึกคอนโดนะครับ แล้วก็มีธุรกิจ ซึ่งมีความเจริญเติบโตมากอยู่แล้ว ผมก็ในนามของผู้ช่วยบริการก็ขอให้สำนักงานบริการเนี่ยมีความเจริญขึ้นไป ขอบคุณมากครับ
ทีโอทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอที สาขาสุขุมวิทได้เปิดให้บริการลูกค้าที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเดินทางเข้าไปใช้บริการถึงศูนย์บริการหลัก ทางศูนย์บริการของเราเปิดให้บริการชำระค่าติดตั้งโอนย้าย และชำระค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอที สาขาสุขุมวิทตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท 29 ขอเรียนเชิญทุกท่านมาใช้บริการ ศูนย์บริการลูกค้า ทีโอที สุขุมวิทยินดีต้อนรับและให้บริการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รวดเร็วค่ะเพราะคนไม่ค่อยเยอะก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่อะค่ะเพราะว่าเร็ว ค่ะ ก็รู้สึกสะดวกนะคะเพราะว่าสามารถเดินเดินมาได้โดยไม่ต้องนั่งรถอะไรมาค่ะ
มาใช้บริการที่นี่ทุกเดือนไหมครับ
ก็มาใช้ทุกเดือนน่ะค่ะถ้าไม่ได้มาเองก็จะให้พนักงานท่านอื่นมาแทนค่ะ
มาใช้บริการที่ศูนย์บริการลูกค้าทีโอทีสาขาสุขุมวิทมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็สะดวกดีค่ะแล้วก็ใกล้ที่ทำงานค่ะ ค่ะ
คิดว่าจะมาใช้บริการที่นี่แบบต่อเนื่องไหมครับ
ต่อเนื่องค่ะก็ใช้ทุกเดือนก็มาใช้บริการครั้งแรกก็ตอนที่ที่นี่เปิดพอดีอะค่ะก็มาประมาณ3-4ครั้งแล้วอะค่ะ
เชิญหมายเลข 0 3 4 ที่ช่อง 2 ค่ะ
ขอร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะครับ
ข่าวสังคมธุรกิจสื่อสารวันนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกับผม Pattana Pissorah ได้ใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พร้อม Action มากเลย
ภาพนี้ต้องขยายเลย
ขอบคุณมากเลย
จริง สวยมากเลยภาพนี้ภาพสุดท้ายนี่สวยมากธรรมดาก็ไม่ได้เลย
คือ
ไม่ได้ โอ้ยน้องไม่ยอมเลยเปล่าน้องไม่ยอมแล้วเปล่าโอเคโอเค
พี่วิชัยป๋าคนไหน